ไงทุกคน วันนี้คุณก็อยู่กับผมอีกครั้งสนุกเกอร์ และ Rogue Demon อัปเดตประจำสุดสัปดาห์นี้นั่นก็คือชิโนบุ rework นั่นเอง และก่อนจะไปดูกันเนี่ยผมก็ขอให้ทุกคนช่วยกดไลค์คลิปนี้กันให้ถึง 200 ไลค์กันด้วยนะ และสำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนผมเนี่ยก็สามารถทำได้ง่ายด้วยการสมัครสมาชิกเพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้น โอเค ถ้าเกิดว่าพร้อมกันแล้วเนี่ยงั้นเราไปลุยกันเลยดีกว่า Random Fan Art วันนี้ขอขอบคุณผลงานจากคุณคิรัว ในภาพก็จะเป็นตัวผมที่กำลังปล่อยลำแสงพิฆาตดวงตาอยู่นั่นเอง และสำหรับใครที่มี fan art เฟี้ยวๆโหดๆอยากจะโชว์เนี่ยก็สามารถส่งมาได้ที่ Discord ของผมเลยนะ และสักวันคุณก็อาจจะได้กลายมาเป็นคนที่ถูกอัญเชิญมาที่แห่งนี้ก็เป็นได้ ความคิดแรกที่เข้ามาในหัวผมหลังจากที่ผมรู้ว่าชิโนบุมัน rework เนี่ยนั่นก็คือ rework ทำไม ใช่ทุกคนคือชิโนบุเนี่ยมันเป็นตัวที่สมดุลแล้วก็เก่งอยู่แล้วทุกคนเอฟเฟกต์ก็สวยอยู่แล้วคือ มันไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนทุกคนเข้าใจปะแล้วคือการ rework ในครั้งนี้เนี่ยเหมือนเขาทำตัวใหม่ทุกคนคือแทบไม่มีเค้าโครงเดิมของแบบชิโนบุเลยนะเดี๋ยวอย่างแรกเนี่ยผมจะพามาดู M1 กับ M2 ก่อนนะทุกคนซึ่ง M1 เนี่ยยังเหมือนเดิมนะยังเป็นตัวที่ตีได้แค่3ทีเหมือนเดิมก็คือครั้งที่4เนี่ยจะเป็นการเตะ1 2 3 4ยังเหมือนเดิมนะ M1 ส่วน M2 ก็ เหมือนเดิมเป๊ะต่อไปเนี่ยก็จะเป็น skill ที่1นะทุกคน Caprice ซึ่ง skill นี้เนี่ยถ้าเกิดว่าทุกคนจำได้นะมันจะเป็นการล็อกเป้าหมายทุกคนจะเป็นการล็อกเป้าหมายไปหาแล้วก็พุ่งไปแทงใช่ไหมแต่ตอนนี้เนี่ย skill มันเปลี่ยนใหม่ทุกคนมันเปลี่ยนใหม่เป็นการกระโดดพุ่งใส่แทนซึ่ง เวลาใช้มันก็จะออกมาประมาณนี้ทุกคน แล้วทุกคนเห็นอะไรปะ คือ เมื่อกี้ผมเล็งตรงนั้นนะแต่มันดันไปออกตรงนู้นอะ เอาง่ายๆก็คือ skill นี้เนี่ยตอนที่เราลอยตัวอยู่บนอากาศแบบฟึบอย่างเงี้ย จุดที่เราจะ landing ลงไปทำ damage เนี่ยมันจะเป็นจุดที่เมาส์ของเราอยู่ซึ่งบางครั้งทุกคนอาจจะเล็งแบบรู้สึกว่าเล็งตรงอะนะแต่พอเราใช้จริงๆอะ บางครั้งมันอาจจะเลยทุกคนคือทุกคนต้องเล็งดีๆนะคือทุกคนลองนึกถึงสถานการณ์จริงดูนะสถานการณ์จริงที่ศัตรูเนี่ยมันวิ่งไปวิ่งมาไม่หยุดแต่ทุกคน skill เนี่ยมันเล็งยากหมดแล้วนะและศัตรูวิ่งวิ่งอยู่อย่างเงี้ยมันยิ่งเล็งยากเลยทุกคนเดี๋ยวผมจะลองให้เพื่อนผมเนี่ยวิ่งไปเรื่อยๆนะแล้วผมจะลองแบบใช้ skill เอาแบบเม้มๆอะเอาให้โดนๆทุกคนแล้วดูที่ว่ามันจะโดนไหมอะวิ่งอะวิ่งรอบๆเลย แบบเหมือน feel ตอนสู้ทุกคนประมาณเนี้ย feel ตอนสู้จะประมาณนี้นะฮึบ ฮึบ เนี่ยคือมันยากทุกคนมันยากมากที่จะโดนอะคือถ้าเทียบกับเมื่อก่อนที่แบบเราแค่แบบกระโดดกระโดดปุ๊บเล็งกดปุ้มอย่างเงี้ย คือมันใช้ยากมากทุกคนถ้าเกิดแบบเทียบกับเมื่อก่อนนะระยะของ skill ก็ถือว่าไกลเอาเรื่องเลยทุกคนแต่ก็นั่นแหละมันเล็งยากฮะแล้วก็ skill มันติดบล็อกทุกคนก็เหมือนกับ skill หนึ่งเมื่อก่อนนะเมื่อก่อนก็ติดบล็อกทุกคนต่อไปเนี่ยก็จะเป็น skill ที่2ทุกคน Bee Sting เนี่ยก็คือเหล็กในผึ้งนั่นเอง skill นี้เนี่ยจะสามารถกดได้ทั้ง M1 แล้วก็ M2 นะทุกคนเดี๋ยวผมจะขออนุญาตกดแบบ M1 ก่อนละกันสำหรับ skill 2แบบกด M1 เนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้ทุกคน ปึ๊บจะเป็นการแทงแล้วก็พุ่งเข้าไปทำ combo ฮะแบบนี้ต่อไปเนี่ยก็จะเป็น skill Bee Sting แบบกด M2 ทุกคนซึ่ง skill นี้เนี่ยมันจะเป็น skill ที่มีระยะค่อนข้างไกลทุกคนเวลาใช้เนี่ยก็แนะนำว่าให้อยู่ห่างนิดนึง ปึ๊บ จะเป็นการพุ่งเข้าไปฉีดพิษนะทุกคนเดี๋ยวผมจะลองดูนะว่า skill แบบ M2 เนี่ยมันสามารถทะลุบล็อกได้เปล่าอ่ะบล็อกบล็อกบล็อก ฮึบทะลุบล็อกทุกคนแถมติดพิษด้วยก็ skill 2นี่มันทะลุบล็อกทั้ง M1 และ M2 เลยนะเดี๋ยวผมจะลองให้เพื่อนผมเนี่ยลองฉีดพิษใส่ผมนะผมอยากจะรู้ว่ามันแรงไหมอ่ะมาเลย ฮึบ ก็ประมาณ15ทุกคนไม่แรงมากก็มาตรฐาน skill ปกติทุกคนต่อไปเนี่ยก็จะเป็น skill ที่3ทุกคนชื่ออะไรอะ Up Rising Peace หรือ Purse วะสำหรับ skill นี้เนี่ยก็จะเป็น skill ฉีดพิษเหมือนกันทุกคนแต่ว่ามันกดได้แค่ M1 นะเวลาเรากดเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้ทุกคน ฮึบ จะเป็นการงัดแล้วก็ ทำการดีดตัวไปไกลนะแล้วก็ติดพิษให้ด้วยสำหรับ skill นี้เนี่ยจะเป็นท่าขัดนะทุกคนเดี๋ยวผมจะลองตีเพื่อนผมแล้วให้เขาใช้ขัดใส่ผมนะฮึบ ฮึบฮึบฮึบ เห็นป่ะทุกคน นี่ฮะมันจะเป็นท่าขัดที่ทำ damage ด้วยก็ถือว่าเฟี้ยวมะ นี่ทุกคน จังหวะที่เราโดน combo เนี่ยเราสามารถกดท่านี้เพื่อเป็นการแบบขัด combo นะแล้วก็บวกกับทำ damage ให้ศัตรูด้วยก็ถือว่าเป็นท่าที่ดีนะต่อไปเนี่ยก็จะเป็น skill ultimate ทุกคน Butterfly Illusion สำหรับ skill นี้เนี่ยจะสามารถกดได้ทั้ง M1 แล้วก็ M2 นะแล้วก็ตาม concept ultimate ของสมัยใหม่ทุกคน เลือดต้องต่ำกว่า 50 อีกแล้วโอ้โห โอเคทุกคนตอนนี้เลือดผมก็ต่ำกว่า 50แล้วนะเดี๋ยวผมจะกดแบบ M1 ก่อนทุกคนซึ่งก็จะแบบนี้ทุกคน ฮึบ จะเป็นการพุ่งเข้าไปแล้วก็เข้า cutscene นะทุกคนกระโดดถีบแล้วก็พุ่งไปฮะชึบ ทำการชงเชงชงเชง ทุกคนรู้สึกไหม skill มันแบบ มันคุ้นๆมันเหมือนแบบเราเพิ่งเห็นมาไม่นานทุกคน skill เหมือน ulti ไกคาคุมากทุกคนกระโดดเตะกระโดดถีบแล้วก็ชงเชงชงเชงเหมือนเขาขี้เกียจทำ cutscene ใหม่ปะวะเขาก็เลยเอาแบบเอาไกกาคุมาใส่เอฟเฟกต์ผีเสื้อปะวะ เอาตรงๆอันนี้ผมไม่ได้คิดไปเองนะแม่งเหมือนจริงๆทุกคนต่อไปเนี่ยก็จะเป็น skill ultimate Butterfly Illusion เวอร์ชันกด M2 ทุกคนซึ่งการกด M2 เนี่ยไม่จำเป็นต้องเลือดต่ำกว่า 50นะทุกคนสามารถกดได้ทันทีเลยวิธีการกดเนี่ยก็ ถ้าเกิดกดไกลๆเนี่ย มันไม่ติดนะทุกคนทุกคนต้องเข้าไปใกล้ๆนะเวลาทุกคนกดเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้ทุกคน ใช่ครับทุกคนมันคือ ultimate แบบเก่าครับทุกคน ฮึบแต่ทุกคนจำได้ไหมเมื่อก่อนเนี่ยเวลาเราใช้ ultimate skill 5เสร็จเนี่ย เราจะต่อด้วย skill ที่1ตามไปแทงนะแต่ปัจจุบันนี้เนี่ยมันเหมือนจะทำไม่ได้ทุกคนเพราะว่า skill 1มันเปลี่ยนไปทุกคนโอ้โห นี่คือผมเล็งนะมันยังไม่ค่อยโดนทุกคนไม่ใช้ยากมาก skill 1อะสิ่งที่ผมต้องการจากการ rework เนี่ยหลักๆมันมีอยู่2ข้อทุกคนข้อแรกคือความเก่งนะทุกคนเขาอาจจะ rework ทำให้ตัวละครตัวนั้นจากกากไปเก่งหรือจากเก่งไปเทพแบบนี้เนี่ยแต่การ rework ครั้งนี้ทุกคนเขาทำให้ตัวละครที่อยู่ระดับเก่งจนถึงโกงกลายเป็นตัวละครที่ อยู่แค่ระดับเก่งอะทุกคนคือปานชิโนบุ rework มาใหม่เนี่ยมันถามว่าเก่งไหมมันก็เก่งทุกคนแต่ว่ามันเก่งไม่เท่าเมื่อก่อนนะทุกคนผมแบบผมไม่ชอบอ่ะเอาจริงๆผมค่อนข้างเกลียดนะทุกคนที่เขา rework แบบ skill มาใหม่ทั้งแผงเนี่ยผมไม่ค่อยชอบนะและอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือเรื่องของเอฟเฟกต์ทุกคนคือปานแมลงเนี่ยก่อน rework อ่ะมันเป็นปานที่เอฟเฟกต์ค่อนข้างโอเคทุกคนคือไม่ได้สวยเวอร์แล้วก็ไม่ได้แย่ทุกคนคือมันเป็นปานที่เอฟเฟกต์อ่ะอยู่กลางๆก็คือ ไม่ได้น่าเกลียดจนแบบให้อภัยไม่ได้ทุกคนการ rework ใหม่เนี่ยมันก็ควรจะสวยขึ้นนะแต่พอ rework แล้วจริงๆอ่ะ มันไม่ได้สวยกว่าเดิมมากทุกคนเอาตามตรงนะจริงๆทุกคนคิดเหมือนผมไหม สำหรับผมเนี่ยมันไม่ได้สวยกว่าเดิมเท่าไหร่ทุกคนหลักๆเนี่ยสิ่งที่ผมรู้สึกว่าการ rework ครั้งนี้มันดีเนี่ยนั่นก็คือการเคารพต้นฉบับทุกคนก็คือเรื่องการใช้พิษของชิโนบุเพราะว่าในเรื่องเนี่ยชิโนบุเนี่ยทุกการโจมตีจะต้องติดพิษนะแต่เอาตรงคือผมก็ไม่ชอบดีทุกคน rework มาให้เหมือนต้นฉบับติดพิษแต่ก็แบบทำให้ตัวละครที่แบบผมเคยชอบมาก่อนอ่ะมันกลายเป็นตัวละครที่ผมรู้สึก ไม่ค่อยอยากหยิบเท่าไหร่ ไม่ได้ โอ้ย เฮ้ย เอ็งใครเนี่ย เฮ้ยอย่าหนีดิ โอ้โห เฮ้ยอย่าหนี เอาโดนอย่างนี้โดนอย่างนี้โดนอย่างนี้โดน ตายปะ เฮ้ยจบ bye bye เจอกันเพื่อนอ้าว โอ้ยอย่างนี้ก็ไม่ไหวนะ ฮึบฮึบ ฮึบฮึบ คม โอ้ย เอ้ยไม่ได้ไม่ได้ ตุ้ม เฮ้ยทำไมท่านี้มันติดบล็อกเดี๋ยวเฮ้ยพี่ชายทีละคนนะทีละคนนะ เฮ้ยทีละคนนะ เฮ้ย โอ้โหแบบนี้ก็ไม่ไหวนะ เฮ้ยหลายคนเกิน เฮ้ยอะไร โอ้ยโอ้ยมันเต้นมันเต้น เฮ้ยไอ้นี่วอนตีนจังวะ เฮ้ย เฮ้ยอาการมันเป็นยังไงอาการมันเป็นยังไงอะเฮ้ยทำไมเราห้าวแบบนี้อะ เฮ้ย เฮ้ยเต้นใส่ผมแล้วนอกใจไปหาคนอื่นมันไม่ถูกต้องหรือเปล่า เฮ้ย เกินไปปะวะ นี่อะโดนผมดิ นี่แล้วผมรำเฮ้ยอีกคนนึงถอยไปดิ นี่คู่ต่อสู้ผมไม่ใช่ของคุณนะเฮ้ยคุณจะมาแย่งคนอื่นอย่างมั่วๆอย่างนี้มันไม่ได้ โอ้โห ไอ้ไมเคิลแจ็คสันอยากโดนเหรอเฮ้ยมีปัญญาแค่รุมก็ไปผูกคอตายนะคะคือถ้าไม่อินเกมจริงๆอ่ะคนปกติพิมพ์ไม่ได้ทุกคนคือต้องอินเกมแบบเข้าสมองอ่ะต้องหญ้าไม่เคยแตะหรือไม่ก็แบบอาจจะไม่รู้จักสิ่งที่เรียกว่าต้นไม้อ่ะจริงๆทุกคนผมไม่ได้อยากจะบูลลี่ว่าเขาติดเกมอะไรแต่แบบ ทุกคนก็น่าจะเข้าใจผมแล้วว่าผมอยากจะสื่ออะไรอ่ะมันไม่ไหวจริงๆเหรอทุกคนอย่างเงี้ยจริงๆป่ะผมปลื้มว่ะผมชอบว่ะแบบเนี้ย คนบ้าอะไรชอบโดนด่าวะ
心体頭みなぎってゆくなんだか背中に今羽が生えたならば、暗闇からさらば、 Hey 飛び立ってゆく彼方、 Hey。